สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับจะมารีวิวเครื่องเล่น BLU-RAY DISC นะครับเครื่องเล่น BLU-RAY DISC ยี่ห้อ LG นะครับเป็นรุ่น บี ดี สามเจ็ดศูนย์ นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ บี ดี สามเจ็ดศูนย์ นะครับเครื่องเล่น BLU-RAY DISC ยี่ห้อ LG นะครับ นี่คือ LG BLU-RAY DISC บี ดี สามเจ็ดศูนย์ นะครับสภาพเครื่อง ก็ยังคงสวยงามนะครับแล้วก็อ่านแผ่นได้อย่างดีเยี่ยมนะครับมาพร้อมกับรีโมทนะครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้ ต่อสายแลนนะครับเข้าไปดู YouTube ได้นะครับมีโลโก้ YouTube ขึ้นให้เลยนะครับตรงนี้เขาบอกเลยนะครับว่าเล่น YouTube ได้นะครับเปิดออกมานะครับตรงนี้ ก็จะเป็นปุ่ม Stop นะครับแล้วก็ปุ่ม Play นะครับอันนี้ Play กับเดินหน้ากับอันนี้กรอถอยหลังแล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับสำหรับ external hard disk ที่เราจะดูหนังฟังเพลงกันนะครับตรงนี้ เดี๋ยวไปดูช่องต่อทาง ด้านหลังกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนของช่องต่อทางด้านหลังของเครื่องเล่น BLU-RAY DISC LG บี ดี สามเจ็ดศูนย์ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นช่องต่อ Component นะครับให้สัญญาณภาพนะครับชัดน้องๆ เอช ดี เอ็ม ไอ เลยนะครับตัวนี้ แล้วก็สัญญาณ Audio Out นะครับสัญญาณ เอ วี นะครับ Audio Out ลำโพงสเตอริโอสอง Channel นะครับซ้ายขวาแดงขาวแล้วก็สัญญาณวิดีโอออกนะครับเส้นเดียวสีเหลืองนะครับแล้วก็ มีสัญญาณ Coaxial นะครับถอดรหัสเสียง Dolby Digital ดี ที เอส ห้าจุดหนึ่ง ผ่านช่อง Coaxial ได้เลยนะครับแล้วก็ Optical นะครับมาครบเลยนะครับ ถอดรหัสเสียงนะครับผ่าน สัญญาณ Optical นะครับเป็น Digital Out สอง อันนี้นะครับใครชอบ Coaxial ก็ต่อ Coaxial ใครชอบ Optical ก็ต่อ Optical ได้เลยนะครับถอดรหัสเสียง ดี ที เอส ห้าจุดหนึ่ง ออกช่องนี้นะครับแล้วก็ Dolby Digital นะครับ อันนี้ให้สัญญาณเสียงอย่างเดียวนะครับ Coaxial แล้วก็ Optical นะครับ ในส่วนของสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับให้ทั้งทั้งสัญญาณภาพและเสียงนะครับสามารถ ถอดรหัสเสียง <coughs> ขออภัยสามารถถอดรหัสเสียง ดี ที เอส ห้าจุดหนึ่ง Dolby Digital ได้เช่นกันนะครับให้สัญญาณปล่อยสัญญาณทั้งภาพและเสียงมาพร้อมกันที่ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็จะ เป็น ช่องเสียบสายแลนนะครับอินเทอร์เน็ตนะครับเสียบสายแลนผ่านสายแลนตรงนี้เราเข้าไปดู YouTube กันได้เลยนะครับผ่านสายแลนอินเทอร์เน็ตตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ อ่ามีสัญลักษณ์ BLU-RAY DISC ตัว A ก็คือ All Zone นะครับสามารถเล่นแผ่น Blu-ray ได้ทั่วโลกเลยนะครับ All Zone นะครับแต่ ดี วี ดี ก็จะเป็นโซนสามนะครับตรงนี้เขียนไว้บอกนะครับนั่นก็คือคร่าวๆนะครับสำหรับเจ้าเครื่องเล่น BLU-RAY DISC ยี่ห้อ LG นะครับ LG BLU-RAY DISC Player บี ดี สามเจ็ดศูนย์ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำการเสียบสายแล้วก็ทดสอบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับ หลังจากที่ผมต่อสายเรียบร้อย ผมก็จะทำการเปิดเครื่องขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับ ใช้รีโมทนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ อ่ะผมเสียบสายหรือยังนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ไม่ทราบว่าเสียบสายหรือยังนะครับอ่ะเดี๋ยวกดเปิดเครื่องเลยนะครับปึ๊บอ่าเปิดตรงนี้นะครับรีโมทมีถ่านไหมครับนี่ เพราะว่าเมื่อเมื่อสักครู่นี้ผมเปิดมันใช้ตัวนี้เปิดมันไม่ติดนะครับอ่ะเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าหน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ อ่าผมเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับ ทดสอบการเล่นแผ่นต่างๆนะครับ คุณผู้ชมครับนี่ผมใช้รีโมทกดออกมาแล้วนะครับ อ่าถ่านอาจจะใกล้จะหมดแล้วนะครับ อันดับแรกเลยผมจะทำการเสียบสาย ยู เอส บี อ่าเสียบ ยู เอส บี นะครับเป็น อ่า ยู เอส บี สำหรับฟังเพลงที่จริงมันดูหนังฟังเพลงได้นะครับ ช่องช่องนี้แต่ผมไม่ได้มีหนัง ผมไม่ได้เอาหนังลงไปไว้นะครับ ผมเสียบ เพื่อให้ฟังเพลงนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าหลังจากที่เราเสียบไปแล้วนะครับ เมื่อหน้าจอนะครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อหน้าจอมันขึ้นแบบนี้นะครับ อ่านะครับ เมื่อเราเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมดูหน้าจอนะครับ ที่หน้าจอ ก็ให้เราใช้รีโมทกดลูกศรมาทางตรงคำว่าดนตรีนะครับนี่ครับ อ่าเลื่อนมาเห็นไหมครับ เลื่อนมาดนตรีแล้วก็กด enter เข้าไปนะครับ เมื่อกด enter เข้าไปรายชื่อเพลงมันก็จะขึ้นมานี่ครับแล้วก็เลื่อนลูกศร ขึ้นลงหารายชื่อเพลงแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับแล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาตามรายชื่อเพลงแบบนี้นะครับ จะเอาเพลงอะไรก็อ่ะ เอาเพลงอะไรก็เลือกก็ enter ไปเลยนะครับ มันก็จะเล่นนะครับ ก็กด enter แล้วก็ play นี่ครับ นี่ครับ
คำเดียวที่เธอคงเคยใช้บ่อย
อ่ะก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ฟังฟังนานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมัน จะติดลิขสิทธิ์นะครับ อ่าเลื่อนไปเรื่อยๆ อ่ะพอแล้วนะครับนี่คือการเสียบ ยู เอส บี ฟังเพลงนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อเรา ฟังเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ ถอดออกได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับถอดออกได้เลยนะครับ หรือจะกดมาหน้าหลักแบบนี้แล้วก็ค่อยถอดออกนะครับ อันนี้คือเสียบ ยู เอส บี ในการฟังเพลงนะครับ ก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ ทีนี้ผมจะทำการ ทดสอบนะครับเล่นแผ่นนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นแผ่น ซี ดี Audio นะครับ ยี่ห้อ ยี่ห้อ LG เขาทำมาผลิตออกมาไม่ให้อ่านแผ่น วี ซี ดี นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ทดสอบแผ่น วี ซี ดี นะครับ จะข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่า ยี่ห้อนี้นะครับ Blu-ray ยี่ห้อ LG อ่ะนี่ครับ
หัวใจ
อ่ะ next ไปนะครับ
รำเพยพัดเปลิวแผ่วใบไม้โรย เย็นลมโชยพัดรวง
อ่าเดี๋ยว next ไปก่อนนะครับ
เอ็นไหว คิด ถึงนางน้องที่จากไกล
เดี๋ยวนะครับ stop ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับคุณผู้ชม นะครับ อ่าเปิดนานให้ฟังนานไม่ได้นะครับ อ่านี่นะครับ นี่คือการเล่นแผ่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกดนี้แล้วกัน อ่ะ แล้วก็ทำการเอาแผ่นออกนะครับเดี๋ยวจะทดสอบแผ่นใหม่นะครับ อ่าสงสัยถ่านผมมันมันจะอ่อนๆนะครับมันรีโมทมันกดไม่ค่อย work นะครับอ่ะ เดี๋ยวทดสอบใหม่นะครับเพราะว่านี่นี่ครับเห็นไหมครับอ่าสงสัยถ่านมันจะอ่อนนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนถ่านแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าหลังจากที่จัดการเรื่องรีโมทแล้วแล้วทีนี้เราเดี๋ยวเรามา ทดสอบกันด้วยแผ่นอื่นๆนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาทดสอบแผ่นอื่นๆกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่าต้องใช้มือนี้กดอ่ะ เมื่อสักครู่นี้แผ่น ซี ดี Audio นะครับคุณผู้ชมแล้วทีนี้ผมจะกดแผ่นอ่าใส่แผ่น เอ็ม พี สาม เข้าไปนะครับต้องกดแรงๆนะครับคุณผู้ชมครับรีโมทกดแรงๆ Open Close นะครับ ใช้ได้แต่ต้องกดแรงๆหน่อยนะครับ อันนี้แผ่น เอ็ม พี สาม นะครับสัญลักษณ์มันก็จะขึ้นมานะครับ Data เห็นไหมครับนี่ครับ มันขึ้นมาอยู่ตรงคำว่าดนตรีนะครับให้เรากด Enter ที่รีโมทหรือว่าปุ่มโอเคตรงนี้ได้เลยนะครับกดแรงๆไปได้เลยนะครับ อ่าคำว่าดนตรีนะครับนี่ครับดนตรี นี่ครับแล้วมันก็จะมีรายชื่อเพลงขึ้นมานะครับแล้วก็ลูกศรลงมาตรงเพลงที่เราจะเล่นก็กด play ได้เลยนะครับก็กด enter อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้มันก็จะเล่นนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราจะเลื่อนเพลงนะครับเราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ อ่าแล้วก็ enter อีกทีหนึ่งแล้วก็เล่นเลยนะครับมันก็จะเล่นนะครับ นี่ครับ ถ้าเราไม่เล่นเราก็กด stop ได้เลยนะครับแล้วก็กด open เอาแผ่นออกมานะครับคุณผู้ชม อ่าอันนี้แผ่น เอ็ม พี สาม นะครับ หลังจาก เอ็ม พี สาม ผ่านไปนะครับก็จะมาลองเล่นแผ่นอ่ะกดที่ตัวเครื่องเลยก็ได้นะครับกดตรงนี้นะครับ อ่าหลังจาก เอ็ม พี สาม ผ่านไปก็จะเป็น ดี วี ดี นะครับจะข้าม วี ซี ดี ไปเลยนะครับยี่ห้อ LG เขาทำมาไม่ให้มันเล่นแผ่น วี ซี ดี นะครับเนื่องจากความคมชัดไม่ได้ไม่พอนะครับมันชัดน้อยนะครับนี่ครับแผ่น ดี วี ดี นะครับ อันนี้เล่นแผ่น ดี วี ดี นะครับชัดเจนเลยนะครับ ดี วี ดี นะครับตัวนี้ ผมกำลังทดสอบเครื่องเล่น BLU-RAY DISC LG นะครับ <coughs> รุ่น บี ดี สามเจ็ดศูนย์ นะครับตัวนี้ นี่คือ LG BLU-RAY DISC Player นะครับ บี ดี สามเจ็ดศูนย์ นะครับคุณผู้ชมครับมาพร้อมรีโมทสวยงามเลยนะครับสภาพยังคงแจ่มตัวนี้พลาสติกที่อยู่ทางทางด้านหน้าปกมันยังห่อหุ้มอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมยังไม่ได้แกะออกนะครับซึ่งก็ ยังคงสวยงามเลยนะครับคุณผู้ชม สภาพเครื่องนี้สวยงามนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ สภาพเครื่องนี่แจ่มเลยนะครับคุณผู้ชม อ่านี่ครับ กำลังเล่นอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามมากทีเดียวนะครับการเล่นแผ่นก็ เล่นได้อย่างดีเยี่ยมนะครับเล่นแผ่นก๊อปได้นะครับคุณผู้ชม ไม่มีปัญหานะครับแผ่นก๊อปเล่นได้นะครับนี่ครับ มันเป็นแผ่น ดี วี ดี ที่มีหนังสองเรื่องอยู่ด้วยกันนะครับถ้าเราจะลองกดเล่นเราก็กด enter ลงไปได้เลยนะครับเพราะว่าอยู่ในเรื่องที่หนึ่งเรื่อง รอแหลกนะครับแล้วก็ enter ไปแล้วมันก็จะเล่นนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับมันก็จะเล่นไปนะครับ อ่าถ้าเรากด skip ดู <coughs> ได้ไหมได้นะครับนี่ครับ กด skip ไป ก็เล่นได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับสวยงามนะครับตัวนี้ นี่ครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับตัวนี้
ว่าไงเท็ด
ดูภาพครับนี่ครับ
โอ้เฮ้ยเอา
ภาพสวยทีเดียวนะครับ
ลูกบอลมาตกสนามบ้านฉันอีกแล้วเหรอ อะไรนะเปล่าเครื่องบินจำลองอ่ะคนนี้ เฮ้ย
สวยงามมากนะครับตัวนี้
แกอยากดูอะไรเจ๋งๆไหม มาเลย ว้าว
นี่ครับ สวยงามนะครับตัวนี้ อันนี้คือแผ่น แผ่น ดี วี ดี นะครับเดี๋ยวผมจะ stop แล้วก็เอาแผ่น Blu-ray ใส่เข้าไปนะครับคุณผู้ชมครับ
ถามด้วยเหรอ สวยซะขนาด
อ่า นี่ครับเดี๋ยวผมจะเอาแผ่น Blu-ray ใส่เข้าไปนะครับทีนี้ อ่า หลังจาก C อ่า V อ่า ซี ดี แล้วก็ เอ็ม พี สาม นะครับแล้วทีนี้ก็จะเป็น ดี วี ดี แล้วก็ทีนี้ก็ Blu-ray นะครับอันนี้เป็นแผ่น Blu-ray นะครับแผ่น Blu-ray แผ่นก๊อปนี่แหละครับก๊อปทั่วๆไปนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เป็นแผ่น Blu-ray ก๊อปนะครับเนื่องจากแผ่นแท้มันแพงนะครับเราก็หา ซื้อหาแผ่นก๊อปนี่แหละครับมาลองเล่นกันดูนะครับคุณผู้ชมครับ ใส่เข้าไปนะครับแผ่น Blu-ray นะครับ อ่ามาแล้วครับเดี๋ยวมีเมนูมานะครับตัวเลขนับแล้วนี่ครับ ภาพแจ่มมากนะครับสำหรับเครื่องเล่น Blu-ray Disc นะครับเวลาเล่นแผ่น Blu-ray นี้ ภาพมันจะคมชัดมากนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ครับดูภาพครับคมชัดแจ่มมากนะครับ สุดยอดนะครับตัวนี้เล่นแผ่นได้ดีเยี่ยมแล้วก็คมชัดมากนะครับคุณผู้ชม แผ่น Blu-ray นะครับ ตอนนี้ผมกำลังทดสอบเล่นแผ่น Blu-ray Disc นะครับสำหรับเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG นะครับรุ่น บี ดี สามเจ็ดศูนย์ นะครับ อ่านี่ครับกำลังโหลดแผ่นมานะครับเหมือนคอมพิวเตอร์เลยนะครับ <coughs> นี่ครับ มันก็จะขึ้นเมนูมาแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแผ่น Blu-ray ถ้าหากว่า ถ้าเครื่องเล่น Blu-ray เราไม่มีรีโมท ถ้ามันขึ้นเมนูมาแบบนี้ก็หมดสิทธิ์เล่นนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะกดปุ่ม play ได้เลยนะครับ นอกจากปุ่ม enter หรือว่าปุ่ม OK เท่านั้นนะครับ นี่ครับ เราก็สมมุติว่าเราเนี่ยเราก็กดลูกศรเลื่อนลงมาหาภาษาที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นมัน English อันนี้ก็เราเลื่อนมานะครับ ภาษาไทยนี่ภาษาไทยเนี่ยเราก็ enter ลงไปได้เลยนะครับ มันก็จะเล่นภาษาไทยครับนี่ครับอ่ามันเล่นแล้ว ถ้าไม่มีรีโมทนี่จะกดไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้ามีเมนูแบบนี้ขึ้นมา เมนูให้เลือกภาษา ต้องใช้คำสั่งโอเคหรือว่าตกลงหรือว่า enter เท่านั้นนะครับ มันถึงจะไปนะครับ ใช้เมนูปุ่ม play กดจากหน้าจอมันไม่ไปนะครับ ถ้าเป็นแผ่น Blu-ray Disc นะครับ ผมกำลังทดสอบเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG นะครับคุณผู้ชมตอนนี้กำลังทดสอบ LG BLURAY Disc บี ดี สามเจ็ดศูนย์ นะครับนี่ครับ ดูภาพครับชัดเจนแล้วก็แจ่มชัดมากนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ดูภาพนะครับ สุดยอดเลยนะครับ แจ่มทีเดียวนะครับคุณผู้ชม อ่าเมนูมาแล้ว การเล่น Blu-ray Disc มันก็จะมีเมนูมากมายหลากหลายแบบนี้นะครับคุณผู้ชม มีเมนูมากมายแล้วกว่าจะโหลดได้นะครับ เนื่องจากว่าแต่ละแผ่นนี้ หนักทีเดียวนะครับ ขั้นต่ำก็ ยี่สิบห้ากิกะไบต์เข้าไปแล้วนะครับ แผ่นหนึ่งนะครับสำหรับแผ่น Blu-ray Disc นะครับ นี่ครับก็ กำลังจะมาอีกแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับสัญลักษณ์ Blu-ray Disc ขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบแผ่นอื่นๆนะครับ หลังจากที่ทดลองแผ่นนี้แล้ว จะลองแผ่น Blu-ray อีกนะครับ อ่าผมจะลองแผ่น Blu-ray ให้ทุกท่านได้ดูอีกหนึ่งแผ่นนะครับ อ่านี่ครับแผ่น Blu-ray นะครับ หนังเรื่อง Fast นะครับ เป็นหนังสะสมนะครับ ตัวนี้ หนังสะสมนะครับ เป็นแผ่น Blu-ray แต่ว่ามีหนังอยู่ในนี้หลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับ อ่าเล่นแล้วครับ อ่านี่ครับมาแล้ว นี่คือทดสอบแผ่น Blu-ray Disc อยู่นะครับ ภาพคมชัดทีเดียวนะครับ อ่ามาดูเมนูนะครับในนี้นะครับเป็น เขาเรียกว่า Blu-ray Disc Player Network Blu-ray Disc Player นะครับ บี ดี สามเจ็ดศูนย์ นะครับ ต่อสายแลนเข้าไปดู YouTube ได้นะครับ ในระบบเสียง ดี ที เอส นะครับ แล้วก็ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เลยนะครับ อ่า นี่ครับ ดูภาพครับ ดูความคมชัดของภาพนะครับ คุณผู้ชมครับ หนังเรื่อง Fast นะครับ ดูครับ แผ่น Blu-ray นี่ชัดเจนจริงๆนะครับ ความคมชัด Full เอช ดี ก็คือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับ ซึ่งสุดยอดมากครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมครับผมต้องทำการหยุดรีวิวแล้วนะครับ หลังจากรีวิวให้มาดูหลายแผ่นแล้วตั้งแต่ ซี ดี เอ็ม พี สาม ดี วี ดี แล้วก็ Blu-ray นะครับ ตัวนี้ขาย สองพัน บาทนะครับ คุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ